ก่อนที่จะ สวดเดี๋ยวจะ พากล่าวสมาทานกรรมฐานนะแล้วให้นั่งสมาธิเลยนะนั่งสบายๆนะว่าตาม อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะ
ณโอกาสต่อไปนี้
ณโอกาสต่อไปนี้
เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
จะเจริญ
จะเจริญ
พระวายโยธาตุ
พระวายโยธา
ววัฏฐาน
พระวัฏฐาน
ขอคณิกสมาธิ
ขอนิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
โลกิยสมาธิ
โลกิยสมาธิ
โลกุตตรสมาธิ
โลกุตตรสมาธิ
สุญญตสมาธิ
สุญญตสมาธิ
อนิมิตตสมาธิ
อนิมิตตสมาธิ
อัปปนิหิตสมาธิ
อัปปนิหิตสมาธิ
สัมมาสมาธิ
สัมมาสมาธิ
มิจฉาสมาธิ
มิจฉาสมาธิ
โพชฌงค์
โพชฌงค์
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
ในสมาธิขันธสันดาน
ในสมาธิขันธสันดาน
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
จะตั้งอาณสติ
จะตั้งอานุสติ
โพชฌงค์ไว้
โพชฌงค์ไว้
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจเข้า
จะตั้งปานสติ
จะตั้งปานสติ
โพชฌงค์ไว้
โพชฌงค์ไว้
ที่ลมหายใจออก
ที่ลมหายใจออก
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
สามหนและเจ็ดหน
สามหนและเจ็ดหน
ร้อยหนและพันหน
ร้อยหนและพันหน
ด้วยความไม่ประมาท
ด้วยความไม่ประมาท
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ด้วยอำนาจบุญกุศล
ด้วยอำนาจบุญกุศล
ที่เราทั้งหลาย
ที่เราทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญมาแล้วในอดีต
ได้บำเพ็ญมาแล้วในอดีต
กำลังบำเพ็ญอยู่ในปัจจุบัน
กำลังบำเพ็ญอยู่ในปัจจุบัน
และจะบำเพ็ญในอนาคต
และจะบำเพ็ญในอนาคต
จงมารวมกัน
จงมารวมกัน
เป็นตบะ
เป็นตบะ
เป็นเดชะ
เป็นเดชะ
เป็นพลวะปัจจัย
เป็นพลวะปัจจัย
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
ให้เราทั้งหลาย
ให้เราทั้งหลาย
เกิดดวงตาเห็นธรรม
เกิดดวงตาเห็นธรรม
ในปัจจุบันนี้เทิน
ในปัจจุบันนี้เทอญ
นะต่อไปนั่งให้สบายนั่งสมาธิตามที่ถนัดนะนั่งตัวให้ตรง ดำรงสตินะคือลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ ให้เรามีสติ นะ นอกจากสติแล้วยังต้องมีสัมปชัญญะด้วยสติความระลึกได้หรือว่าความมีอยู่ ส่วนสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อมหรือว่าตัวปัญญา คนที่จะ ทำให้จิตสงบได้ก็ต้องมีทั้งสติมีทั้งปัญญามีทั้งความรู้นะหลายๆอย่าง การปฏิบัติก็เป็นการศึกษาเหมือนกันเรียกว่าที่จิตตสิกขา ศึกษาเรื่องของจิตเรื่องของความคิดนะ การที่เราจะฟังธรรมแล้ว บรรลุธรรมนะหรือว่าเข้าใจธรรมต้องมีสมาธิเป็นฐาน นะสมาธิจะเกิดได้ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะตัวนี้แหละ นะเป็นเบื้องต้นนะพอ เราพัฒนาสิ่งได้ระดับหนึ่งก็จะทำให้เกิดสมาธินะสมาธิ ก็จะทำให้เกิดปัญญาพอมีปัญญาจะทำให้เกิดความหลุดพ้นตามมานะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยของกันและกัน วันนี้จะได้สวดขยาย นะธรรมจักรนะจะชื่อว่าอุเบกขาธรรมจักรนะล้อของธรรมของ อุเบกขานะ อุเบกขานั้นแปลว่าที่เรารู้ทั่วไปแปลว่าความวางเฉยแต่ศัพท์จริงๆแปลว่าอุปะ อุปะกับอิขะเขาเอาอิมาเป็นเอนะ ก็เป็นอุเบกขานะแต่เป็นภาษาไทยเป็นอุเบกขา นะถ้าตามศัพท์แปลว่าเข้าไปเพ่งไปพิจารณานี่แปลตามศัพท์ แต่ส่วนมากตามแบบก็จะแปลว่าความวางเฉยฉะนั้นแต่ละความหมายก็ล้วนที่ต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจ อุเบกขานี่มีอยู่ในหลายอย่างทั้งอุเบกขาบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมี นะอุเบกขา พรหมวิหารอุเบกขาเจโตวิมุตติ นะอุเบกขาอปมัญญาอุเบกขาโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะอุเบกขินทรีย์นะอยู่ในอินทรีย์ก็มีอินทรีย์22ฉะนั้น ธรรมะตัวเดียวนี่ทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะ อุเบกขายังขยายเป็น10อย่างอีกนะ ฉะนั้นมันมีความหมายหลายอย่างนะฉะนั้นคำว่าอุเบกขาตัวเดียวนี่ นะก็ว่างนะ วันนี้ก็จะนะมาสวดขยายธรรมจักรให้เราดูว่า อีกมุมหนึ่งนะ ซึ่ง การสวดครั้งนี้ก็จะไม่มีคำว่าภิกขเวนะเพราะว่าภิกขเวนั้นเป็นพุทธพจน์ นะเวลาเราสวดขยายเราก็ต้องตัดภิกขเวออกนะ เดี๋ยวบางศัพท์ก็จะถอดออกนะจะไม่ได้ต่อกันเหมือนในแบบนะ ต่อไปตั้งใจฟัง